นักชกชาวต่างชาติคนนี้ทำผิดกติกาถึงสองรอบ ต้องใช้คำว่าเฮียได้เลยนะ เพราะว่ามันเกินเยียวยาจริง เกินมนุษย์มนา ทำผิดกติกาถึงสองครั้ง และเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทำผิดกติกาด้วย ผมมีภาพเหตุการณ์ทั้งหมดครับ จะให้มาทุกคนเนี่ยได้รับชม นี่คือภาพคลิปวิดีโอ นี่ฮะ จังหวะแรกยังให้อภัยได้อยู่ เอาใบเหลืองไป แต่จังหวะสองแล้ว โอ้โห เสย เสยแบบตั้งใจเลย กรรมการส่ายหัว แล้วก็ควักใบแดงออกมาครับ โอ้โห มันเกินเยียวยาจริงๆนะ เพราะว่าคนปกติเนี่ยเขาไม่ทำกัน ไม่มีน้ำใจนักกีฬา แถมทำอย่างนี้ถึงสองครั้ง ทางวันเนี่ยต้องพิจารณาในการหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฟต์ถัดไปด้วยเอาไงต่อ หลายคนก็สอบถามเขาว่านักชกที่ทำผิดกติกาอย่างนี้เนี่ย ถึงสองครั้งโดนใบแดง จะมีผลอย่างไรบ้าง ผมได้สอบถามทางทางทีมงานวันนะ เขาบอกว่าในกรณีนี้เนี่ยที่เป็นใบแดง จะมีการหักค่าตัวตามเรทที่ตั้งเอาไว้ และพิจารณาหักถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อเขาว่าไฟต์ถัดไปเนี่ย ทางทีมงานวันจะพิจารณาไฟต์ที่เขาจะชก ว่าเขาจะชกเมื่อไหร่ อย่างไร เผลอๆเนี่ยโดนดองยาวๆครับ นะ ไม่มีน้ำใจนักกีฬา แถมทำผิดถึงสองครั้ง